บ้านบ้านพาทัวร์บ้านเดี่ยวชั้นเดียวหัวทะเลหนองตาคง หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้น ด้านหน้ามีพื้นที่ให้ทำสวน ที่จอดรถสามารถจอดรถได้สองคัน ข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เข้ามาข้างในจะเป็นห้องนั่งเล่น มีหน้าต่างรอบบ้านเชื่อมต่อกับโซนห้องครัว มาที่ห้องครัวเขาทำเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L มาให้แล้ว แถมเตาแก๊สสองหัวและซิงค์ล้างจานมาให้ จะวางโต๊ะกินข้าวตรงนี้ก็ได้ค่ะ ออกไปดูโซนซักล้างข้างนอกกัน ตรงนี้เขาเทปูนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว จะต่อเติมเพิ่มหรือปลูกผักสวนครัวก็ได้นะคะ บ้านหลังนี้มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เริ่มที่ master bedroom ก่อนเลยค่ะ ห้องจะอยู่โซนหน้าบ้าน มีห้องน้ำในตัว และยังมีประตูบานใหญ่ไว้เปิดออกไปชมสวนหน้าบ้านด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูอีก สอง ห้องนอนกัน ตามมาเลยค่ะ ห้องถัดไปจะอยู่ติดกับ master bedroom เลยค่ะ ขนาดมาตรฐานวางตู้โต๊ะเตียงได้ครบเลยค่ะ พร้อมหน้าต่างอีก สอง บาน และห้องนอนที่ สาม จะอยู่โซนหลังบ้าน บรรยากาศเย็นสบายจะแต่งเป็นห้องพระห้องลูกหรือห้องทำงานก็ได้นะคะ ใครสนใจบ้านหลังนี้สอบถามบ้านบ้านเพื่อนแท้คนหาบ้านได้เลยค่ะ